สวัสดีครับนักเรียนนะกลับมาพบกับครูต้นนะครับครูสุภวัฒน์ชาวเกษมนะครับในรายวิชาการงานอาชีพระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สองนะครับวันนี้พบกับในเรื่องอะไรการใช้บริการกับหน่วยงานต่างๆนะครับครั้งที่สามแล้วเนอะโอเคไหมอ่าเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยว่าวันนี้เราเรียนอะไรบ้างนะโอเคไหมครับแต่ก่อนอื่นที่เราจะไปเริ่มเราต้องมาดูกันก่อนว่ามาตรฐานการเรียนรู้เรามีอะไรบ้างมาตรฐานเดิมเลยคือมาตรฐานที่ง หนึ่งจุดหนึ่ง เช่นเดิมครับแล้วก็ตัวชี้วัดตามข้อที่ปรากฏบนจอนั่นเลยครับอ่าจุดประสงค์การเรียนรู้ของเราวันนี้เราจะได้เรียนรู้อะไรบ้างอ่าเราจะต้องอธิบายวิธีการติดต่อสื่อสารการใช้บริการอินเทอร์เน็ตได้โอเคไหมครับมีการวางแผนออกแบบขั้นตอนการติดต่อสื่อสารให้เหมาะสมตรงตามรูปแบบของการสื่อสารได้ด้วยแล้วก็นักเรียนจะต้องเห็นความสำคัญของวิธีการ ใช้บริการอินเทอร์เน็ตในการติดต่อสื่อสารกับหน่วยงานต่างๆด้วยนะครับอ่าเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าไปเลย นักเรียนช่วยครูตอบคำถามหน่อยสิครับว่าตัวเองใช้อินเทอร์เน็ตทำอะไรบ้างอ่าใช้อินเทอร์เน็ตทำอะไรกันบ้างอืมใช้ทำอะไรบ้างครับใช้ทำอะไรบ้างบางคนใช้ทำอะไรนะ เล่นเกมอ่าเล่นเกมก็ใช่อ่ามีอะไรอีกเอาเอาที่เป็นประโยชน์หน่อยเอาที่เป็นประโยชน์หน่อยเป็นอะไรติดต่อสื่อสารถูกไหมแล้วมีอะไรอีกครับ มีอะไรอีกสืบค้นข้อมูลถูกไหมทุกครั้งที่ครูให้สืบค้นข้อมูลพวกเราก็ใช้อินเทอร์เน็ตในการสืบค้นข้อมูลถูกไหมครับต่อมาการเรียนออนไลน์โห อินเทรนด์มากเลยถูกไหมครับว่าตอนนี้เราช่วงการเรียนออนไลน์ถูกไหมเราก็สามารถเรียนผ่านแอปพลิเคชันต่างๆได้ถูกไหมครับแล้วก็มีอะไรอีกฟังเพลงเป็นการพักผ่อนเนอะเล่นเกมก็เป็นการพักผ่อนเหมือนที่ครูบอกไปถูกไหมครับเหมือนที่พวกเราเสนอขึ้นมาเนอะแล้วมีอะไรอีกนะแล้วก็ซื้อสินค้าออนไลน์โหข้อนี้มี มีนักเรียนตอบมาใช่เลยสินค้าออนไลน์อาจจะช่วยผู้ปกครองในการซื้อสินค้าออนไลน์ถูกไหมครับอ่าเดี๋ยวครูยังครับอยากให้พวกเรานะครับไปศึกษาค้นคว้ารวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับการใช้บริการอินเทอร์เน็ตแล้วนำข้อมูลที่ได้นะครับมาสนทนาร่วมกันโอเคไหมครับในห้องเรียนโอเคไหมอ่าเดี๋ยวให้เวลาสักครู่หนึ่งโอเคไหมครับไปเลย อ่าเป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียนหลังจากที่พวกเราได้ไปศึกษาค้นคว้าข้อมูลผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตนะได้ใช้ไหมอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีอะไรบ้างโอเคไหมครับอ่าอินเทอร์เน็ตนะครับเราก็ต้องพูดถึงอินเทอร์เน็ตก่อนอินเทอร์เน็ตนะครับย่อมาจากคำว่าอินเตอร์หมายถึงระหว่างหรือท่ามกลางและเน็ตซึ่งย่อมาจาก network โอเคไหมครับที่หมายถึงเครือข่ายดังนั้นอินเทอร์เน็ตจึงหมายถึงการเชื่อมต่อระหว่างเครือข่ายนะครับกล่าวคือเครือข่ายต่างๆที่เชื่อมโยงระหว่างเตอร์นะจนเป็นกลุ่มเครือข่ายเล็กๆเชื่อมต่อกันเป็นทอดๆกลายเป็นเครือข่ายใหญ่เครือข่ายเดียวกันทั้งโลกเลยเรียกว่าอินเทอร์เน็ตโอเคไหมครับอ่าต่อมา อินเทอร์เน็ตนะครับเริ่มเข้ามา ในประเทศไทยเมื่อพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบ โดยการเชื่อมต่อระหว่างมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์และสถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชียไปยังมหาวิทยาลัยเมลเบิร์นในประเทศออสเตรเลียผ่านสายโทรศัพท์ซึ่งการรับส่งข้อมูลน้อยและช้าต่อมาในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า จึงเริ่มมีการทำวิจัยเชื่อมเครือข่ายระหว่างมหาวิทยาลัยต่างๆเข้าด้วยกันและขยายตัวเรื่อยมาจนในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ความต้องการของเอกชนในการใช้อินเทอร์เน็ตมีมากขึ้นการสื่อสารแห่งประเทศไทยจึงอนุญาตให้ภาคเอกชนนะครับเป็นผู้ให้บริการอินเทอร์เน็ตได้และบุคคลทั่วไปสามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้อย่างง่ายดายโดยที่การบริการอินเทอร์เน็ตนะครับนักเรียนมีหลากหลายรูปแบบเลยโอเคไหมครับเช่นรูปแบบอะไรบ้างการเราใช้อินเทอร์เน็ตทำอะไรบ้างอ่ามีอะไรบ้าง รับส่งไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์หรือเรียกสั้นๆง่ายๆทับศัพท์ว่าอีเมลนั่นเองถูกไหมครับมีการสนทนาผ่านเครือข่ายในรูปแบบการพิมพ์ข้อความประโยคต่อประโยคหรือสนทนาแบบเผชิญหน้าและได้ยินเสียงหรืออะไร FaceTime นั่นเองถูกไหมครับถูกไหมหรือวิดีโอคอลถูกไหมครับมีการสืบค้นข้อมูลการชมภาพยนตร์ฟังเพลงหรือเล่นเกมเพื่อความบันเทิงมีการสนทนาแลกเปลี่ยนผ่านกระดานสนทนาถูกไหมหรือเว็บบอร์ดต่างๆถูกไหมครับมีการสั่งซื้อสินค้าผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตและการร้องเรียนผ่านทางเว็บไซต์ของหน่วยงานต่างๆอีกด้วยโอเคไหมครับอ่า จากภาพนักเรียนคิดว่าอะไรอ่าดูภาพซินักเรียนคิดว่าเป็นภาพอะไรเอ่ยนักเรียนสมัยนี้อาจจะไม่ค่อยเห็นแล้ว อ่านักเรียนคิดว่าเป็นภาพอะไรครับ อ่ามีคนตอบถูกครับเป็นภาพของร้านอินเทอร์เน็ตนี่เองร้านค้าที่เปิดให้บริการอินเทอร์เน็ตถูกไหมครับโดยการใช้บริการอินเทอร์เน็ตส่วนตัวเนี่ยผู้ใช้ต้องมีอุปกรณ์เชื่อมต่อเช่นคอมพิวเตอร์โทรศัพท์เคลื่อนที่ที่พวกเราเนี่ยตอนนี้มีกันอยู่แล้วถูกไหมครับและต้องเสียค่าใช้จ่ายเป็นรายชั่วโมงหรือรายเดือนแต่หากไม่มีอุปกรณ์ดังกล่าวสามารถใช้บริการอินเทอร์เน็ตได้ในร้านค้าที่เปิดให้บริการอินเทอร์เน็ตนะเหมือนในรูปเลยส่วนใหญ่แต่เดี๋ยวนี้น้อยมากแล้วถูกไหมครับเพราะอินเทอร์เน็ตค่าอินเทอร์เน็ตมีค่ามีราคาถูกเนาะโดยที่ถ้าเราใช้ที่ร้านอินเทอร์เน็ตเนี่ยครับเราจะเสียค่าใช้จ่ายเป็นรายชั่วโมง หรือใช้บริการอินเทอร์เน็ตฟรีก็ได้นะมีฟรีที่ไหนห้องสมุดประชาชนห้องสมุดสถานศึกษาต่างๆห้องสมุดโรงเรียนของพวกเราก็น่าจะมีถูกไหมครับห้องคอมพิวเตอร์และพื้นที่ที่มีเครือข่ายอินเทอร์เน็ตไร้สายบริการให้แก่ผู้มีคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กเช่นห้างสรรพสินค้าย่านชุมชนต่างๆ เครือข่ายอินเทอร์เน็ตไร้สายคืออะไรทุกคนตอบได้อยู่แล้วคืออะไรครับ Wi-Fi เก่งมากเลยโอเคไหม อันนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวมากๆเลยใช่ไหมครับนักเรียนนะถูกไหมงั้นเดี๋ยวครูไปไวๆดีกว่าเนาะเดี๋ยวจะได้มีเวลาทำกิจกรรมเยอะๆโอเคไหมครับ ตัวอย่างการใช้อินเทอร์เน็ตในการติดต่อสื่อสารกับหน่วยงานต่างๆครูจะยกตัวอย่างเรื่องการร้องเรียนผ่านเว็บไซต์ในอินเทอร์เน็ตดีกว่าโอเคไหมครับการร้องเรียนนะครับจะกระทำได้ก็ต่อเมื่อพวกเราเนี่ยได้รับความไม่เป็นธรรมจากการซื้อสินค้าและบริการหรือได้รับความเดือดร้อนจากการกระทำของบุคคลหรือหน่วยงานต่างๆที่พบเห็นสิ่งผิดกฎหมายเพื่อให้มีการดำเนินการต่อผู้กระทำความผิดหรือปรับปรุงแก้ไขบริการต่างๆให้ดียิ่งขึ้นถูกไหมซึ่งการร้องเรียนผ่านเว็บไซต์อินเทอร์เน็ตเนี่ยในอินเทอร์เน็ตผ่านเว็บไซต์นั้นในอินเทอร์เน็ตสามารถทำโดยโดยการพิมพ์ข้อความส่งทางอีเมลหรือพิมพ์เป็นข้อความส่งในแบบฟอร์มไปยังเว็บไซต์ของผู้รับผิดชอบก็สามารถทำได้อันนี้คือการยกตัวอย่างของครูที่ ยกตัวอย่างให้นักเรียนเห็นถึงการร้องเรียนการใช้เว็บไซต์ในอินเทอร์เน็ตโอเคไหมครับอ่าพวกเราเคยใช้บริการไหมการร้องเรียนไหมถูกไหมเราได้สินค้าสมมติเราสั่งสีเขียวไปแต่ได้สีแดงอย่างเงี้ยเราก็ต้องทำการร้องเรียนว่าสินค้าที่เราอยากได้ไม่ใช่แบบนี้นะอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมครับอ่าโอเค ต่อมา ขั้นตอนการร้องเรียนต่อหน่วยงานราชการอันนี้เป็นเว็บไซต์ตัวอย่างนะครับที่มานักเรียนจะเห็นอยู่ด้านล่างของภาพเนาะขั้นตอนที่หนึ่งเลยเรามาเริ่มกันขั้นตอนที่หนึ่งนะครับนักเรียนให้พวกเราเนี่ยครับเข้าสู่เว็บไซต์ของหน่วยงานที่รับผิดชอบเรื่องร้องเรียนหรือว่าหน่วยงานที่รับเรื่องร้องเรียนโอเคไหมครับแล้วกดหัวข้อแจ้งเรื่องร้องเรียนเห็นไหมนักเรียนจะเห็นภาพของครูไหมแต่จะเล็กไปนิดนึงนักเรียนเห็นไหมครับอ่าเราเลือกไปที่หัวข้ออะไรเอ่ยแจ้งเรื่องร้องเรียนโอเคไหมครับจากนั้นเราก็ต้องกรอกข้อมูลทุกให้ครบทุกช่องจะสังเกตว่าสมัยเนี้ย จะมีดอกจันสีแดง ดอกจันไว้เลยว่าตรงไหนเป็นข้อมูลที่สำคัญถูกไหมครับเพื่อที่เขาจะได้มีการตอบกลับหรือว่ารับทราบถึงปัญหาของเรานะครับโดยที่เราจะต้องกรอกให้ครบโดยเฉพาะส่วนที่มีดอกจันเช่นชื่อนามสกุลอีเมลหมายเลขโทรศัพท์ติดต่อแล้วก็เรื่องที่ร้องเรียนนะครับรายละเอียดการร้องเรียนแล้วก็เลือกปุ่มคำสั่งส่งข้อมูลนั่นเองครับสิ่งที่สำคัญก็คือเราจะต้องพิมพ์ให้ถูกต้องถูกไหมครับ เราต้องระบุข้อมูลที่ถูกต้องนะครับหน่วยงานเขาจะได้ทราบได้นะครับอ่าต่อมา เป็นไงเป็นไงเป็นไงบ้างอ่าเป็นไง สนุกไหมครับเรื่องใกล้ตัวนี่สนุกเลยใช่ไหมได้พูดคุยกับเพื่อนด้วยถูกไหมครับต่อมานะครับผู้จะพูดถึงการติดต่อสื่อสารการติดต่อสื่อสารเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญของงานธุรกิจเลยนะครับในการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารความรู้และความคิดต่างๆเพื่อให้เกิดทำไมครับความเข้าใจร่วมกันการใช้บริการกับหน่วยงานต่างๆให้บรรลุวัตถุประสงค์จะต้องศึกษาบริการถูกไหมครับและขั้นตอนการให้บริการของหน่วยงานนั้นๆให้เข้าใจและปฏิบัติตามให้ถูกต้องด้วยโอเคไหมครับอ่า ต่อมาเรามาเข้าสู่กิจกรรมดีกว่าโอเคไหมกิจกรรมของครูในวันนี้ก็คือครูอยากให้พวกเรานะครับรวมกลุ่มกันยกตัวอย่างรูปแบบการใช้อินเทอร์เน็ตมาหนึ่งตัวอย่างโอเคไหมครับแล้วก็ร่วมกันวิเคราะห์แนวทางในการใช้และสรุปผลดีที่เกิดขึ้นโอเคไหมครับแล้วก็เขียนเป็นแผนภาพความคิดโอเคไหมอ่านี่คือตัวอย่างตัวอย่างตัวอย่างโอเคไหมครับให้เวลาสักหนึ่งนาทีพอพวกเราเก่งแล้วพวกเราทำได้ครูมั่นใจอ่าหนึ่งนาทีพอครับ อ่าโอเคนะอันนี้เป็นตัวอย่างของ ครูนะครับที่เขียนขึ้นมานะอ่ามีคนตอบแล้วโหไม่ถึงหนึ่งนาทีเลยอะไรนะโห ไวมากเลยเพื่อนเขายกตัวอย่างว่าอะไรอ่ะไปดูกัน เพื่อนเขาบอกว่าการสนทนา ผ่านเครือข่ายในรูปแบบพิมพ์ข้อความ นึกถึงโปรแกรมอะไรนะนึกถึงแอปพลิเคชันอะไรนะ เออนึกถึงแอปพลิเคชันอะไรเอ่ย อ่าถูกต้องอันนี้คือเข้าใช้งานแอปพลิเคชันที่ต้องการเช่น ไลน์ Facebook ก็สามารถใช้ได้ถูกไหมครับก็สามารถสนทนาพิมพ์ข้อความผ่านประโยคต่อประโยคกับบุคคลอื่นได้อ่าอันนี้ก็ผลที่เกิดขึ้นคืออะไร ผลที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ แน่นอนว่าทำไมครับสะดวกรวดเร็วแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายในการติดต่อสื่อสารถูกไหมครับถ้าเราโทรศัพท์อาจจะต้องเสียเป็นรายนาทีแต่อันเนี้ยเราสามารถพิมพ์ได้ทันทีเลยแต่ ก็คือเป็นข้อความถูกไหมครับอ่าโอเคไหมรวดเร็วไหมก็รวดเร็วถูกไหมครับอืม ต่อไป ครูอยากให้พวกเรานะครับทำกิจกรรมต่อโดยการให้ยกตัวอย่างปัญหาของผู้บริโภคในการสั่งซื้อสินค้าผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตโอเคไหมครับมาพวกเราเคยไหมเคยประสบเหตุการณ์แบบนี้ไหมแบบอย่างที่ครูบอกว่าสมมติสั่งสีเขียวได้สีแดงสั่งสีแดงได้สีเขียวอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็พวกเราเนี่ยร่วมกันวิเคราะห์สาเหตุแล้วก็ผลที่เกิดขึ้นแล้วก็แนวทางในการแก้ไขปัญหาแล้วก็เขียนเป็นแผนภาพความคิดให้ครูหน่อยโอเคไหมครับได้ไหมเอ่ยอ่าได้อยู่แล้วเนาะโอเคไปดูรูปแบบกันโอเคไหม ปัญหาของครูอันนี้ก็คือผู้บริโภคได้สินค้าที่ไม่มีคุณภาพมาใช้ อ่าอาจจะหมดอายุหรือว่า บรรจุภัณฑ์ฉีกขาดอย่างนี้ก็ได้ เราต้องระบุถึงสาเหตุก่อนสาเหตุนักเรียนคิดว่าเพราะอะไร คิดว่าเพราะอะไร สาเหตุเพราะอะไรนะเพราะอะไร อ่าผู้ผลิตใช้วัตถุดิบคุณภาพต่ำถูกไหมครับไม่มีคุณภาพก็ได้ถูกไหมหรือ พ่อค้าคนกลางที่นำสินค้ามาขายเนี่ยไม่มีคุณภาพเอาสินค้าที่ไม่มีคุณภาพเนี่ยมาขายถูกไหมครับนี่คือสาเหตุทำให้เราเป็นปัญหาก็คือสาเหตุมาสู่ปัญหาปัญหาก็คือผู้บริโภคได้สินค้าที่ไม่มีคุณภาพมาใช้ผลที่เกิดขึ้นคือยังไง เป็นอันตรายถูกไหมเกิดอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินได้ถูกไหมครับเนาะอ่าสมมุติเราสั่งของมาแต่ของนั้นหมดอายุเรามาทานได้ไหมโอ้ท้องเสียเลยถูกไหมครับแล้วเราจะแก้ปัญหานั้นอย่างไรอ่าจะแก้ปัญหานั้นอย่างไรแก้ยังไงดีแก้ยังไงดี แก้ยังไงดี ร้องเรียนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ถูกไหมครับอ่าโอเคเนี่ยข้อความง่ายๆเลยพวกเราสามารถทำได้ด้วยตนเองเลยถูกไหมครับ อ่าต่อมานะครับนักเรียนครูอยากให้พวกเรานะครับ ร่วมกันวิเคราะห์ขั้นตอนการร้องเรียนเมื่อได้รับความไม่เป็นธรรมจากการซื้อสินค้าหรือพบเห็น เบาะแสการทุจริตโอเคไหมครับและการก่ออาชญากรรมผ่านเว็บไซต์โอเคไหมให้พวกเรานะครับทำไมครับช่วยกัน วิเคราะห์ขั้นตอนหน่อยโอเคไหมครับว่ามีอะไรบ้างให้เวลาแป๊บนึงโหเพื่อนบอกว่าไม่ต้องแล้วครับอาจารย์ผมตอบได้แล้ว โหจริงหรือเปล่าอ่าตอบมาถูกถูกต้องไหมถูกต้องไหมอ่าไปดูกันไปดูกันว่าเพื่อนตอบถูกเปล่าโอเคไหมครับ ขั้นตอนที่หนึ่งเลยคืออะไรครับ ทำไมเข้าสู่เว็บไซต์หน่วยงานที่รับเรื่องร้องเรียนอ่าโหเก่งมากเลยแอบเก่งมากเลยอันข้อต่อไปคือทำอะไรครับ สองกรอกข้อมูลร้องเรียนเช่นชื่อนามสกุลของผู้ร้องเรียนรายละเอียดการร้องเรียนหน่วยงานหรือบุคคลที่เคยแจ้งเรื่องร้องเรียนแล้ว คลิกปุ่มคำสั่งส่งข้อมูลนะเป็นอันเสร็จสิ้นแล้ว เป็นไงครับเพื่อนตอบได้เก่งไหม ถูกต้องเลยเก่งมากๆเลยครับ ต่อมาคำถามเสริมความรู้คำถามถามว่าอันนี้ช่วยกันตอบนะโอเคไหมคุณว่ามั่นใจว่าพวกเราตอบได้แน่นอน สมมุตินะครับถ้านักเรียนต้องการติดต่อกับผู้ปกครองของนักเรียนที่อยู่ใน ต่างประเทศในกรณีเร่งด่วนควรจะใช้วิธีใดจึงประหยัดเวลาและค่าใช้จ่ายจากช้อยมีอะไรบ้างโทรศัพท์หนึ่งและสองจดหมายอากาศอ่าเรียนไปแล้วถูกไหมสามสนทนาผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตสี่ไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์อันไหนหน้าไหนหน้า ขีดเส้นใต้คำว่าประหยัดเวลาและก็ค่าใช้จ่ายโอเคไหมนักเรียนคิดว่าข้อไหน ตื่นดึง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 เนี่ยเด้งเลยถูกไหมถูกต้องเก่งมากครับข้อสามเหตุผลเพราะอะไร เป็นการส่งสารทางไกลที่สามารถโต้ตอบได้ทันทีแล้วก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายมากนักถูกไหมครับ ถูกไหมเรานึกถึงว่าถ้าสมมติเราโทรไปต่างประเทศสิโอ้โหแพงแน่นอนเลยจดหมายอากาศก็กว่าจะถึงอีกไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ก็เราก็ไม่รู้อีกว่าเขา on ตลอดเวลาหรือเปล่าเขาจะตรวจเช็คไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์หรือเปล่าถูกไหมครับแต่การสนทนาผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตเมื่อกี้ที่เราผ่านแอปพลิเคชันอะไรต่างๆเนี่ยก็สามารถทำได้อย่าง ทันทีเลยถูกไหมครับโต้ตอบได้ทันทีเลยเนาะโอเคไหม เรามาต่อกันที่คำถามเสริมความรู้ข้อต่อมากันเลยดีกว่าครับอ่าคำถามถามว่าการติดต่อสื่อสารมีความสำคัญต่อการดำเนินชีวิตประจำวันอย่างไรอ่าโหอันนี้ไม่ต้องรอจะคำตอบเลยนักเรียนตอบกันได้อย่างรวดเร็วเลยก็คือ ทำให้สื่อสารเข้าใจกันถูกไหมครับสื่อสารกันเข้าใจมีความเข้าใจที่ถูกต้องตรงกันทำให้อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขถูกไหมเหมือนนึกถึงตอนที่เราคุยกับเพื่อนแล้วก็เข้าใจกันถูกไหมก็ทำให้เรายิ้มมีความสุขขนาดพิมพ์ไลน์ยังยิ้มได้เลยถูกไหมอ่าเราไปต่อกัน ข้อต่อไป การสื่อสารไร้พรมแดนมีประโยชน์และโทษอย่างไรอ่านักเรียนคิดว่ามีประโยชน์และโทษยังไงครับไหนตอบคุณหน่อยสิประโยชน์และโทษยังไงเอ่ย อ่าเก่งมากเลยประโยชน์ก็คือประหยัดเวลาแรงงานค่าใช้จ่ายในการได้รับข้อมูลข่าวสารต่างๆถูกไหมครับโทษก็คือหากเราไม่ใช้อย่างไม่ระมัดระวังอาจจะถูกหลอก ถูกล่อลวงจากมิจฉาชีพได้ถูกไหมครับตามข่าวที่เราเคยเห็นเนาะถูกไหมเราจะต้องมีความตระหนักคิดในการใช้ด้วยถูกไหมครับอ่า ต่อมาถามคำถามไปอีกว่าเพราะเหตุใดในปัจจุบันจึงยังมีผู้ใช้จดหมายในการติดต่อกับหน่วยงานต่างๆอ่าเพราะอะไรเพราะอะไร อันนี้ลองเพราะอะไรลองช่วยครูคิดหน่อยเพราะอะไรครับ เพราะอะไรเอ่ยอ่าเก่งมากเพราะใช้เป็นหลักฐานในการติดต่อกับหน่วยงานนั้นๆถูกไหมถ้าสมมุติเราผ่านผ่านแอปพลิเคชันเนี้ยมันอาจจะสูญหายก็ได้ถูกไหมแต่ถ้าเรามีเป็นกระดาษเหมือนเรามีกระดาษอยู่ในมือเงี้ยก็อาจจะเป็นหลักฐานในการติดต่อว่าเราได้ได้ไปติดต่อมาแล้วนะครับเนาะอ่า ต่อมาให้พวกเราเนี่ยครับช่วยกันสรุปความรู้หน่อยครับว่าการติดต่อสื่อสารการใช้บริการต่างกับหน่วยงานต่างๆเนี่ยให้พวกเราสรุปกันโอเคไหม เป็นความคิดรวบยอดของพวกเราเลยโอเคไหมครับโอเคไหมโอเคนะแต่ให้พวกเรากันช่วยสรุปนะช่วยกันตอบนะโอเคไหมครับ มีคนตอบครูยัง ตอบหน่อยครับตอบหน่อย อ่าโอเคถูกต้องครับอันนี้ครูสรุปมาให้จากพวกเราที่พวกเราสรุปนะครับว่าการติดต่อสื่อสารเนี่ยเป็นการเป็นหัวใจสำคัญของงานธุรกิจในการแลกเปลี่ยนความ ข้อมูลข่าวสารความรู้แล้วก็ความคิดต่างๆเพื่อให้เกิดความเข้าใจร่วมกันจะได้มีแนวทางในแนวทางเดียวกันในการดำเนินธุรกิจหรือว่าการติดต่อสื่อสารได้ถูกไหมครับอ่าโดยการใช้บริการกับหน่วยงานต่างๆเนี่ยให้บรรลุวัตถุประสงค์เนี่ยการใช้บริการกับหน่วยงานต่างๆให้บรรลุวัตถุประสงค์เนี่ยพวกเราจะต้องทำไมครับศึกษาบริการและขั้นตอนการใช้บริการของหน่วยงานนั้นๆให้เข้าใจและปฏิบัติตามให้ถูกต้องถูกไหมครับอ่าเก่งมากเลยพวกเราสรุปกันเก่งมากเลยอ่ามาช่วยกันวิเคราะห์เพิ่มเติมหน่อยได้ไหมครับว่าถ้าสมมตินักเรียนจะมีวิธีการติดต่อสื่อสารหรือใช้บริการกับหน่วยงานต่างๆอย่างไรให้บรรลุเป้าหมายและวัตถุประสงค์อย่างมีประสิทธิภาพทำยังไง นักเรียนช่วยครูวิเคราะห์หน่อยว่าจะทำยังไงกันดีทำยังไงกันดีครับ ทำยังไงกันดีเอ่ยทำยังไงกันดีอ่าเก่งมากมีเพื่อนตอบแล้วพูดคุยถูกไหมครับเกิดการพูดคุยสนทนาด้วยวาจาที่สุภาพเรียบร้อยเพื่อให้เกิดความเข้าใจอันดีต่อกันอย่างที่ครูบอกเลยเหมือนตอนเรารับโทรศัพท์หรือพิมพ์ข้อความอาจจะมีข้อความเกริ่นก่อนถูกไหมครับว่า เรียนนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยถูกไหมครับถ้าสมมติอาวุโสมากกว่าถูกไหมอันอันอันเนี้ยนักเรียนอาจจะได้เรียนในรายวิชาภาษาไทยหรือว่าเทคโนโลยีไปแล้วถูกไหมครับอ่าต่อมา ให้พวกเราเนี่ยครับแบ่งกลุ่มตามความเหมาะสมตามใจพวกเราเลยแต่ละกลุ่มครับร่วมกันวางแผนในการเลือกใช้กับบริการกับหน่วยงานที่สนใจหน่วยงานหนึ่งแล้วก็ ออกแบบขั้นตอนในการสื่อสารให้ครูหน่อยให้เหมาะสมตรงตามรูปแบบนะครับแล้วก็จากนั้นให้บันทึกข้อมูลลงในแบบบันทึกเดี๋ยวครูเปิดแบบบันทึกให้ดูอ่านี่แบบบันทึกเป็นอย่างนี้นักเรียนเห็นไหมเอ่ยก็จะมีอะไรบ้างครับมีชื่อหน่วยงานที่ ให้บริการหรือใช้บริการใช้บริการนะครับหน่วยงานที่ใช้บริการคืออะไรเราเลือกมาเลยโอเคไหมครับบริการที่ใช้ใช้บริการอะไรขั้นตอนในการใช้บริการถูกไหมครับปัญหาจากการใช้บริการแล้วก็แนวทางการปรับปรุงการใช้บริการโอเคไหมครับอันนี้คือตัวอย่างแบบบันทึกทางเนาะโอเคไหมครับให้พวกเรานะครับลองร่วมกันแล้วก็ช่วยกันคิดว่าเราจะเอาหน่วยงานไหนโอเคไหมครับ เรามาต่อกันที่กิจกรรมถัดมาดีกว่าครับอ่าพวกเราก็อาจจะทำไมครับเคยไปติดต่อสื่อสารและใช้บริการของหน่วยงานของรัฐแล้วก็เอกชนมาถูกไหมครับครูอยากให้พวกเราเนี่ยครับมาคุยกันในกลุ่มนะโอเคไหมครับแล้วก็ถึงการใช้บริการหน่วยงานทำการติดต่อหรือว่าใช้บริการหน่วยงานของรัฐหนึ่งแห่งเอกชนหนึ่งแห่งใช่ไหมครับภายในกลุ่มหลังจากนั้นให้พวกเราครับมานำเสนอหน้าชั้นเรียนเกี่ยวกับรูปแบบขั้นตอนในการติดต่อสื่อสารแล้วก็ผลที่เกิดขึ้นจากการติดต่อสื่อสารนั้นๆโอเคไหมครับอ่าโอเคเป็นไงโหยวันนี้เป็นเรื่องใกล้ตัวมากเลยพวกเราจะถึงตอบกันได้อย่างรวดเร็วมากเลยโอเคไหมครับอ่าโอเค อ่ะจากนั้นจากนั้นยังไม่จบเมื่อกี้เราติดต่อสื่อสารไปแล้วถูกไหมครูอยากให้พวกเรานะครับทำไมครับประเมินด้วยด้านอุปสรรคมีอุปสรรคอะไรจากการติดต่อสื่อสารกับหน่วยงานของรัฐแล้วก็เอกชนเนาะแล้วก็ความสำเร็จที่เกิดขึ้นมีอะไรบ้างโอเคไหมครับโอเคนะอ่ะเดี๋ยวให้เวลาทำสักแป๊บหนึ่งโอเคไหมอ่ะให้เวลาเลย อ่าโอเคเป็นไงบ้างเสร็จเรียบร้อยกันแล้วถูกไหมครับก่อนที่เราจะไปนำเสนอผลงานกันครูอยากให้พวกเรานะครับสรุปสิ่งที่เข้าใจร่วมกันหน่อยโอเคไหมครับโอเคไหมที่เข้าใจแล้วเป็นความรู้ร่วมกันหน่อยโอเคไหมครับว่าวันนี้เราเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรอ่าเก่งมากการสื่อสารผ่านอะไรอินเทอร์เน็ตถูกไหมครับเครือข่ายอะไรอย่างนี้ถูกไหมครับอ่าถูกต้องเลย การติดต่อสื่อสารนะครับและการใช้บริการกับหน่วยงานต่างๆให้เกิดประสิทธิภาพเนี่ยต้องพิจารณาจาก วัตถุประสงค์ในการติดต่อสื่อสารและการใช้บริการเลือกใช้อุปกรณ์รูปแบบในการติดต่อสื่อสารให้เหมาะสมและปฏิบัติตามขั้นตอนการติดต่อสื่อสารหรือใช้บริการให้ถูกต้องหรือที่ถูกต้องโอเคไหมครับเนาะโอเคไหมอันนี้คือการสรุปข้อมูลร่วมกันของพวกเราโอเคไหม อ่าแล้วเราก็มาเลยเลยมานำเสนอกันเลยดีกว่าอ่าโอ้ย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 มีเพื่อนส่งครูมาแล้วเร็วมากเลยอันนี้เป็นตัวอย่างของเพื่อนหนึ่งกลุ่มนะครับอ่าเดี๋ยวให้ดูนะอ่าไปดูเลยเพื่อนนะครับเขาใช้บริการคือบริษัทไปรษณีย์ไทยจำกัดอ่าที่เราเคยเรียนไปแล้วถูกไหม บริการที่เขาใช้ก็คือส่งพัสดุทางไปรษณีย์อ่าและขั้นตอนหลัก เพื่อนก็บอกว่านำพัสดุที่ต้องการส่งนะครับไปที่ไปรษณีย์หรือที่ทำการไปรษณีย์ซื้อบรรจุภัณฑ์สำหรับหีบห่อนะนะใช้สำหรับ ส่งพัสดุขนาดที่เหมาะสมปิดผนึกให้เรียบร้อยเขียนชื่อที่อยู่ผู้รับผู้ส่งให้ครบถ้วนชัดเจนเลือกวิธีการส่งและก็ชำระเงินโดยเก็บใบเสร็จไว้เป็นหลักฐานถูกไหมครับแล้วก็ตรวจสอบไว้สำหรับตรวจสอบสถานะของพัสดุด้วยปัญหาที่ใช้จากการใช้บริการเพื่อนไม่เจอเลยแล้วก็แนวทางการปรับปรุงก็คือไม่มีนะครับแต่ของพวกเราอาจจะมีก็ได้เดี๋ยวเรามาพูดคุยกันโอเคไหมอ่าเป็นยังไงบ้างเก่งมากเลย โอเคไหมหลังจากนั้นให้พวกเราเนี่ยครับ แล้วเมื่อเรา present เสร็จแล้วอยากให้พวกเรานะครับจัดทำเป็นคู่มือหน่อยได้ไหมครับจัดทำเป็นคู่มือในการติดต่อสื่อสารและใช้บริการโอเคไหม กับหน่วยงานต่างๆโอเคไหมครับให้มาเป็นรูปคู่มือเลยเวลาคนมาเปิดอ่านโห ใช้ได้เลยแบบนี้ทุกคนจะได้ทำได้โอเคไหมครับอ่าโอเคไหมให้ทำเป็นคู่มือเป็นแผ่นพับก็ได้โอเคไหมครับให้พวกเราเนี่ยลองทำดูโอเคไหม นะเวลาครูจะสมมติเราจะสามารถเอาจะได้ไปเอาไปเผยแพร่ได้ถูกไหม อ่าโอเคสำหรับวันนี้เป็นยังไงกันบ้าง เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวกันมากๆเลยถูกไหมครับ เนาะเป็นเรื่องที่ไม่ยากเลยครูก็อยากให้พวกเราเนี่ยครับเอาความรู้ที่ได้เนี่ยไปใช้เนาะในชีวิตประจำวันนะครับเพื่อให้เกิดประโยชน์กับตนเองนะครับแล้วก็ สามารถเผยแพร่ข้อมูลหรือความรู้ให้กับคนอื่นได้ด้วยนะสำหรับวันนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับ